สวัสดีค่ะ Phanpaporn Phayapsiriporn ชั้นหกทับเจ็ดเลขที่ สามสิบ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอาณาจักรในดินแดนไทยนะคะ ในหัวข้อ ประวัติศาสตร์ของอาณาจักรธนบุรีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ
ค่ะเรามาเริ่มที่ประวัติการก่อตั้งของอาณาจักรกรุงธนบุรีกันได้เลยนะคะ หลายๆคนนะคะก็คงทราบว่าอาณาจักรธนบุรีเนี่ยเป็นอาณาจักรสั้นๆนะคะที่เกิดขึ้นหลังจากที่อยุธยาเนี่ยเสียกรุงเป็นครั้งที่สองให้กับพม่าไป
ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยช้อยส์แรกของพระเจ้าตากเนี่ยคือท่านไม่ได้อยากที่จะลงไปกรุงธนบุรีตั้งแต่แรก คือถึงแม้ว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยจะมอดไหม้แค่ไหน คือท่านอยากที่จะบูรณะมันขึ้นมาใหม่ เพื่อไม่ให้เป็นสถานที่รกร้าง คือหลังจากที่ท่านเนี่ยได้ตรวจตราดูสภาพของกรุงศรีอยุธยาหลังจากที่โดนพม่าตีแตกเสร็จเนี่ย คืนนั้นนะคะ ท่านก็ฝัน ฝันว่าอะไร ท่านฝันว่ามีกษัตริย์องค์เก่าๆของอยุธยาเนี่ยมาขับไล่สายส่งท่านไม่ให้มาอยู่ อ่าเหมือนกับว่าขับไล่ไม่ให้มาอยู่ที่เมืองกรุงศรี คือแบบ ไม่ต้องมาบูรณะบ้านเมืองชนะอะไรอย่างนี้ ตอนเช้าท่านได้เล่าให้กับขุนนางฟัง และบอกว่าเนี่ยอยากจะบูรณะบ้านเขาแต่ในเมื่อเจ้าของไม่ให้เราก็ ไปที่อื่นก็คือก็เลยอพยพประชาชนและพวกขุนนางนะคะ ผ่านทางชลมารคเพื่อที่จะ มุ่งหน้าไปยังกรุงธนบุรีค่ะ แล้วในระหว่างทางล่องเรือเนี่ยเป็นตอนกลางคืนถูกไหมคะ ท่านก็เลยตั้งสายอธิษฐานว่า ถ้าถึงตอนเช้าแล้วเรือไปหยุดที่ใดเนี่ย จะสร้างวัดที่นั่น และตอนเช้านะคะ ก็เรือเนี่ยก็ได้หยุดที่วัดมะกอก ท่านก็เลยเปลี่ยนจากชื่อวัดมะกอกนะคะ เป็นวัดแจ้ง หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของวัดอรุณราชวรารามค่ะ และเรือนะคะก็ได้มุ่งหน้ามาสู่กรุงธนบุรีได้สำเร็จ และกรุงธนบุรีนะคะ ก็ได้ถูกสถาปนาเป็นราชธานีใหม่นะคะ ในวันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ค่ะ แล้วทำไมพระเจ้าตากท่านทรงเลือกกรุงธนบุรีเป็นราชธานี กรุงธนบุรีมียุทธศาสตร์หรือภูมิศาสตร์อย่างไรก็ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ เนื่องด้วยจากตอนนั้นเนี่ย คือเพิ่งจะเสร็จสงครามจาก พม่าไปใช่ไหม เพราะว่าพม่าเพิ่งเพิ่งจะตีกรุงศรีแตกไป พม่าก็เลยแบบไม่อยากเห็นประเทศประเทศไทยเจริญนะคะ ก็เลยจ้องที่จะ โจมตีอยู่ตลอดเวลา พระเจ้าตากนะคะ ก็เลยเลือกเมืองที่เหมาะสมนะคะ ก็คือ มีเป็นโคลนรอบๆบริเวณเมืองอะค่ะ คือแบบสามารถป้องกันข้าศึกได้อย่างดีเลย แล้วไหนจะอยู่ติดกับทะเลนะคะ ที่สามารถหลบหนีได้อย่างสบายเลยแหละ และก่อนหน้านี้นะคะ ปัจจัยหนึ่งเนี่ยที่อยุธยาเนี่ยถูกตีแตกได้ง่าย เพราะว่าอยุธยาใช่ไหม เป็นเมืองใหญ่ซึ่งกำลังไพร่พลของเราเนี่ยมีน้อยนิดมาก คือเราไม่สามารถ ป้องกันเมืองได้อะค่ะ เพราะพม่าสามารถลักลอบเข้ามาได้ทุกเมื่อ เพราะว่าเมืองใหญ่ คนอาจจะเข้าไป ป้องกันได้ไม่ทั่วถึง ซึ่งผิดกับกรุงธนบุรีนะคะ ซึ่งเป็นเมืองขนาดพอดี และกำลังไพร่พลของเรานะคะ ก็มีเพียงพอที่จะป้องกันข้าศึกได้ค่ะ และกรุงธนบุรีนะคะ ก็ได้มีป้อมวิชัยประสิทธิ์มั่นคงแข็งแรงนะคะ และยังใช้ได้อยู่ด้วย และสุดท้ายค่ะกรุงธนบุรีเนี่ยเป็นอาณาจักรที่ติดกับแม่น้ำทำมาค้าขายกับต่างประเทศได้อย่างสะดวกเลยแหละค่ะ แล้วกษัตริย์ของกรุงธนบุรีเนี่ยมีใครบ้าง ก็อย่างที่รู้กันแหละค่ะ มีอยู่แค่คนเดียว สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จริงๆแล้วเนี่ยท่านมีชื่อเล่นว่าสินนะคะ เป็นคนไทยเชื้อสายจีน ขึ้นครองราชย์ในวันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ค่ะ หลังจากที่กรุงธนบุรีสถาปนาเป็นราชธานีได้ประมาณหนึ่งเดือนนะนะ
ส่วนพระราชกรณียกิจที่สำคัญเนี่ยก็อย่างที่รู้กันเหมือนกันค่ะว่าท่านเนี่ยได้กู้ชาติ แถมยังคอยปราบอริศัตรูนะคะ ที่มักจะเข้ามาล่วงล้ำเปิดศึกกับไทยตลอดเวลาเลยนะ
ค่ะแล้วเราจะมาพูดถึงการเมืองการปกครองของอาณาจักรกรุงธนบุรีกันนะคะ การปกครองของอาณาจักรธนบุรีเนี่ย คล้ายคลึงกับสมัยอยุธยาตอนปลายมาก นั่นคือมีพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์กลางค่ะ สามารถแบ่งรูปแบบการปกครองนะคะ เป็นสองรูปแบบก็คือ การปกครองส่วนกลางและการปกครองส่วนภูมิภาคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่การปกครองส่วนกลางกันนะคะ
การปกครองส่วนกลางเนี่ยจะมีอัครมหาเสนาบดีสองท่านนะคะ ในตำแหน่งเจ้าพระยาก็คือ ฝ่ายพลเรือนนะคะ จะปกครองโดยสมุหานายกค่ะ คอยดูแลหัวเมืองทางตอนเหนือ และ ฝ่ายทหารนะคะ ก็คือสมุหพระกลาโหมนะคะ คอยดูแลหัวเมืองทางตอนใต้ค่ะ และมีจตุสดมสี่ท่านนะคะ ในตำแหน่งพระยาที่เราเคยได้ยินกันมาบ้างนะคะ ก็คือกรมเวียงนะคะ คอยดูแลรักษาความสงบในพระนคร ส่วนกรมวังนะคะ ก็จะมีหน้าที่คอยดูแลรักษาความสงบในเขตพระราชฐานค่ะ แล้วกรมคลังนะคะ ก็ตามชื่อเลยก็คือคอยดูแลการซื้อขายสินค้าในคลังค่ะ และในภายหลังนะคะ ได้มีการแต่งตั้งให้ดูแลหัวเมืองทางตะวันออกด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ กรมนาก็ตามชื่อเหมือนกันค่ะ ก็คือ คอยดูแล การทำประกอบอาชีพนะคะ เกษตรกรรมของประชากรค่ะ
ต่อไปก็คือการปกครองส่วนภูมิภาคนะคะ แบ่งเป็นหัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก และหัวเมืองประเทศราชค่ะ เริ่มที่หัวเมืองชั้นในก่อนนะคะ หัวเมืองชั้นในเนี่ยจะปกครองโดย ขุนนางชั้นผู้น้อยค่ะ แต่หัวเมืองชั้นในเนี่ยไม่มีเจ้าเมืองนะคะ จะถูกปกครองโดยผู้รั้งค่ะ ส่วนอำนาจการปกครองเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเสนาบดีจตุสดมนะคะ ส่วนหัวเมืองชั้นนอกนะคะ ก็จะคือแบบว่ากระเถิบออกไปจากนอกเขตราชธานีนิดหน่อยนะคะ มีทั้งหมดสี่ฐานะก็คือ เอกโทตรีและจัตวานะคะ ซึ่ง เมืองเอกโทตรีจัตวาเนี่ยเขาก็จะมีเมืองเล็กๆของเขาแยกออกไปเหมือนกัน ส่วนหัวเมืองประเทศราชนะคะ ก็คือเมืองต่างชาติที่กระเถิบออกไปไกลสุดเลยอย่างเช่นลาวนะคะ เขมรแล้วก็ล้านนาหรือว่าเชียงใหม่ ประเทศเหล่านี้นะคะ เขาสามารถมีประมุขได้เหมือนกัน แต่ว่าจะต้องส่งต้นไม้เงินต้นไม้ทองนะคะ และเครื่องบรรณาธิการตามที่กษัตริย์เรากำหนดค่ะ ซึ่งการปกครองก็มีเท่านี้นะคะ แล้วเราจะมาพูดถึงสังคม วัฒนธรรมและเศรษฐกิจของ อาณาจักรธนบุรีกันนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่สังคมก่อนเลย สภาพสังคมในสมัยนั้นเนี่ยมีลักษณะคล้ายคลึงกับสมัยอยุธยาเหมือนกัน อย่างเช่น การแบ่งชนชั้นออกเป็นห้าชนชั้นนะคะ ก็คือจะมีพระมหากษัตริย์นะคะ พระบรมวงศานุวงศ์ ขุนนาง ไพร่ และก็ทาสนะคะ ซึ่งไพร่เนี่ยจะมีชนชั้นที่มีมากที่สุดในสังคมเลย แล้วแต่ละสังคมนะคะ ก็จะมีศักดินาแตกต่างกันออกไปนะคะ ศักดินาในการครอบครองพื้นที่นะคะ โดยพระมหากษัตริย์จะมีมากที่สุดค่ะ และค่อยๆลดหลั่นลงมา และมีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่น่าสนใจก็คือ พระเจ้าตากเนี่ยได้ตรากฎหมายสักเลขขึ้นมา คล้ายๆกับการเกณฑ์ทหารในสมัยนี้นะคะ แต่ว่าในสมัยนั้นเนี่ย เขาก็จะโหดกว่านิดนึง ก็คือแบบว่าถ้าไพร่ชายคนไหนนะคะ อายุถึงกำหนดเนี่ยก็จะต้องสักเลข เพื่อให้สามารถตรวจสอบจำนวนคนได้ค่ะ และป้องกันการหลบหนี เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยพม่านะคะ จ้องจะโจมตีธนบุรีอย่างเดียวเลย เพราะว่า และกำลังไพร่พลของเราก็สำคัญนะคะ และคนก็มีการหลบหนีกันเยอะมาก ต่อไปเป็นเรื่องของวัฒนธรรมนะคะ คือผลงานในด้านวัฒนธรรมอ่ะ มันจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าคิงของเราอ่ะ เขามีแบบอีเวนต์ในการรบเยอะมาก คือพระเจ้าตากรบบ่อยมาก แบบว่าอายุกรุงธนบุรีมีสิบห้าปีใช่ไหม ท่านรบไปแล้วประมาณสิบครั้งอ่ะ ด้านวัฒนธรรมก็จะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะ แล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็คือบรรดาช่างฝีมือเนี่ยถูกพวกพม่านะคะ กวาดต้อนไปจนแบบเยอะมาก ส่วนช่างที่มีอยู่เนี่ยก็เป็นช่างฝึกหัด ฝีมือก็แบบอาจจะไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย ส่วนวัฒนธรรมต่างชาตินะคะ ก็แบบมีบ้างอย่างเช่นการเผยแพร่ศาสนาคริสต์นะคะ ซึ่งมีเข้ามาแล้วก็ ฮอลันดานะคะ ได้ถวายปืนห้าสิบกระบอกไว้สำหรับรบนะคะ แลกกับการที่ไทยเนี่ยมอบไม้ฝางให้ วัฒนธรรมคร่าวๆก็มีประมาณนี้ค่ะ สุดท้ายก็คือเศรษฐกิจนะคะ ในสมัยกรุงธนบุรี ในสมัยนั้นเนี่ยได้ประสบกับภาวะสงครามและการขาดแคลนข้าวเป็นจำนวนมาก พระเจ้าตากนะคะ ท่านจึงแก้ปัญหาด้วยการ ซื้อข้าวสารนะคะ ที่พ่อค้าสำเภาจีนนำมาขาย ซึ่งมีราคาแพงมาก คือท่านเนี่ย ได้ซื้อมาแล้วก็แจกจ่ายให้กับประชาชนที่อดอยากนะคะ แล้วก็ซื้อมาแจกจ่ายเพื่อให้ประชาชนได้นำมาขายด้วย แล้วเมื่อนำมาขายเยอะใช่ไหม ก็คือแบบว่าข้าวสารในท้องตลาดอ่ะก็คือมีมาก ข้าวสารก็เลยมีราคาที่ถูกลงค่ะ พระองค์เนี่ยก็เลยให้บรรดาข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยนะคะ หันไปทำนาเพิ่ม ปีละสองครั้งนะคะ ก็คือข้าวนาปีและข้าวนาปรัง ทำให้มีข้าวบริโภคเพิ่มมากขึ้นค่ะ ซึ่งการกระทำแบบนี้นะคะทำให้ประเทศไทยนะคะ ติดอันดับในการส่งออกข้าวขายไปยังต่างประเทศจนถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือด้านศิลปกรรมในสมัยกรุงธนบุรีค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสถาปัตยกรรม ประติมากรรม จิตรกรรม และวรรณกรรมค่ะ โดยสถาปัตยกรรมนะคะก็คือกำแพงพระนคร ป้อมปราการพระราชวังพระอารามต่างๆนะคะ ซึ่งล้วนสืบทอดมาจากสมัยอยุธยาด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกันอะนะ ส่วนประติมากรรมนะคะ หลักฐานเนี่ยมีการค้นพบพระพุทธรูปนะคะ สมัยกรุงธนบุรีเนี่ยอย่างน้อยประมาณ สอง องค์นะคะ แต่ว่ามีเอกลักษณ์ไม่ชัดเจนค่ะ ส่วนเทคนิคเนี่ยก็คือยังคงใช้การหล่อสำริดอย่างสมัยอยุธยาค่ะ ส่วนด้านจิตรกรรมเนี่ยก็จะเป็นจิตรกรรมทางพระพุทธศาสนาก็อาจจะ สร้างจิตรกรรมภายในวัดนะคะ มุ่งสอนให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจในพระพุทธศาสนา มักใช้สีแดงเป็นหลักนะคะ เพื่อแสดงการถ่ายทอดอารมณ์ที่มีความเข้มแข็งชัดเจนแล้วก็จริงจังค่ะ ที่หลงเหลือถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือตำราภาพไตรภูมิค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือวรรณกรรม ซึ่งมีเพียงแค่หกเรื่องเท่านั้นนะคะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกเพราะว่าพระเจ้าตากเนี่ยรบเยอะมาก แต่เรื่องที่พระองค์แต่งนะคะ ก็มีอย่างเช่นเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ แล้วก็มีกวีในสมัยธนบุรีนะคะ ที่มีผลงานสืบมายังสมัยรัตนโกสินทร์ด้วยก็คือหลวงสรวิชิตนะคะ หรือเจ้าพระยาพระคลังค่ะ และในทางด้านศิลปกรรมก็มีเท่านี้ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังกันนะคะ ขอบคุณค่ะ